สหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลและพร้อมมิตรโปรดักชั่นจะนำท่านไปรู้จักกับเรือพระราชพิธีในพันท้ายนรสิงห์ ในอดีตเรือพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์นั้นจะมีขนาดใหญ่และมีความยาวถึง 30 หรือ 40 เมตร มีฝีพายเป็นคู่ โดยเฉพาะเรือพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์อาจมีฝีพายถึง 80 นาย อันแสดงถึงพระบรมราชานุภาพ โดยเมื่อเสด็จพระราชดำเนินจะมีเรือติดตามและเรือประกอบขบวนอีกเป็นจำนวนมาก สำหรับผู้ที่มีหน้าที่สำคัญบนเรือพระที่นั่งนั้นจะได้แก่ นายเรือเป็นผู้ควบคุมดูแลความเรียบร้อย ซึ่งมีอยู่2คน คนแรกจะยืนอยู่ด้านหน้าบัลลังก์กัญญา ส่วนอีกคนหนึ่งจะยืนอยู่ด้านหลังของบัลลังก์ พลสัญญาณจะนั่งอยู่ที่หัวเรือ รอดูคำสั่งสัญญาณมือของนายเรือ แล้วจึงใช้หางนกยูงให้สัญญาณแก่ฝีพาย ฝีพาย มีหน้าที่พายเรือ โดยการพายเรือสำหรับเรือพระที่นั่งนั้น จะพายด้วยท่านกบิน มี4จังหวะคือ พายลงไปในน้ำหนึ่ง ดึงพายมา2และ3แล้วก็ยกพายขึ้นเป็น4โดยจะทำอย่างพร้อมเพรียง และนายท้ายเรือ มีหน้าที่คัดท้ายเรือ โดยเฉพาะเรือพระที่นั่งที่มีขนาดใหญ่ ยาว และน้ำหนักมาก จะอาศัยเฉพาะพละกำลังของฝีพายในการเปลี่ยนทิศทางย่อมเป็นไปได้ยากนายท้ายจึงมีหน้าที่คอยควบคุมเรือให้ไปในทิศทางที่ถูกต้อง
จะไปไหนกัน
ไปโรงเรียนจ้ะ
นั่นแหละ ครั้งแรกที่ฉันเจอกับลุงชัย ลุงสำล้อขี้เมา
ลุง พรุ่งนี้มารับอีกนะ
เลือกตั้งเลือกตั้ง
ที่ลุงชัยบอกจะไม่มา
เหรอฮะ คงไม่น่าตะโกนเลือกตั้งคงไม่เป็นไรมั้ง <laughs> แหมการตะโกนเลือกตั้งคงยังไม่ใช่สิ่งที่ผิดกฎหมายมั้งครับ
ไม่ใช่มันประเด็นมันอยู่ที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่าง
อยู่หน้าศาล
คำพูดเหล่านั้นกับศาลไง
ครับ
บาดเจ็บอะไรอ่ะ ตำรวจได้รับบาดเจ็บ ฝั่งที่จะ
นายท้ายเรือพระที่นั่งจึงต้องเป็นผู้ที่ชำนาญการบังคับและพายเรือ เพราะจะทำให้เรือพระที่นั่งสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัย ซึ่งทำให้ได้รับการวางพระราชหฤทัยแต่ในทางกลับกันหากเกิดความผิดพลาดขึ้นในขบวนเรือพระที่นั่งนายท้ายก็ย่อมต้องได้รับโทษทัณฑ์มากเช่นกัน เตรียมพบกับภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ที่เล่าเรื่องราวของนายท้ายเรือผู้สัตย์ซื่อต่อความรักและพระเจ้าแผ่นดิน
โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกร กล้า
ดวงตาก็ไม่มืดมิด ชีวิตก็ไม่มืดบอด ผ่านร้อนหนาวมาตลอดเพราะรวยเพื่อนรวยมิตรสหาย ใครคิดยังไงก็ช่าง แต่เพื่อนฉันนั้นสำคัญหลา ยวงคาราบาวหัวควายถ้าขาดเพื่อนคงไม่มีวันนี้ สามชาเพื่อนไม่หาเรื่องหาแต่มิตรไมตรี โลกนี้มีแต่วุ่นวาย แบ่งฝั่งรักฝ่ายปลายสี อเมริกาพญาอินทรี ลูกพี่ประชาธิปไตย อึกอักก็ก่อจราจนเสรีชนทำตามอำเภอใจ เสรีแต่ไร้วินัยอยากให้คนไทยละไตรตรองให้ดี สามชาเพื่อนไม่หาเรื่องหาแต่มิตรไมตรี
ไม่ได้ยัง
เราคือเพื่อนพ้อง
ไปโรงเรียนจ้ะ
นั่นแหละ ครั้งแรกที่ฉันเจอกับลุงชัย ลุงสำล้อขี้เมา
ลุง พรุ่งนี้มารับอีกนะ
เลือกตั้งเลือกตั้ง
ผมไม่น่าตะโกนเลือกตั้งคงไม่เป็นไรมั้ง แหมการตะโกนเลือกตั้งคงยังไม่ใช่สิ่งที่ผิดกฎหมายมั้งครับ
ไม่ใช่มันประเด็นมันอยู่ที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่าง คำพูดเหล่านั้นกับศาลไง
เอามาปรุงจนถูกปากถูกลิ้นถูกหูคนไทยเต้นกระจายสายกระเจิง ดนตรีมีหลายลีลา เธอชัดชัดชาเต้นกันกระจาย สามชาเป็นของคนไทยแตกดอกออกใบ มาจากลาติน เลียนแบบฝรั่งมังค่า วงซานตานาที่เคยได้ยิน เอามาปรุงจนถูกปากถูกลิ้น ถูกหูคนไทยเต้นกระจายสายกระเจิง ระบอบประชาธิปไตย ใช้ได้แต่ต้องใช้เป็น เมืองจีนที่โลกได้เห็นก้าวล้ำก้าวนำก้าวหน้า ฟังสามชาคาราบาวไม่ได้เอาฝรั่งทั้งดุนมา วิเคราะห์แยกแยะพัฒนารอบนี้สามชารอบหน้าสามัคคี สามชาเพื่อนไม่หาเรื่องหาแต่มิตรไมตรี เราคือเพื่อนพ้องน้องพี่ มีดนตรีสามชาในหัวใจ สามชาเพื่อนไม่หาเรื่องหาแต่มิตรไมตรี เราคือเพื่อนพ้องน้องพี่ มีดนตรีสามชาคาราบาว สามชาเพื่อนไม่หาเรื่องหาแต่มิตรไมตรี เราคือเพื่อนพ้องน้องพี่ มีดนตรีสามชาคาราบาว